สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำวิธีการตั้งค่า DoH และ DoT นะครับ DoH ก็คือ DNS over เอช ที ที พี แล้วก็ DOL ก็คือ DNSoverTLS สองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ ตัว DoH บล็อกยาก DOL ถูกบล็อกง่ายกว่าแต่เร็วกว่านะครับ เริ่มต้นเลยเรามาที่แอป HTTPInjector นะครับ แตะแล้วคาเบาๆ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาว่าเซิร์ฟเวอร์การตั้งค่า วี ทู เร การตั้งค่า SSH เราแตะการตั้งค่า SSH เสร็จแล้วนะครับ เราก็แตะด้านบนกลับมา ปกติ HTTPInjector นะครับ จะมี สี่ แผ่น ตรงนี้คือหน้าหลักนะครับ ถัดมาคือบันทึก ถัดมาคือเครื่องมือ ถัดมาคือช่วยเหลือนะครับ เราจะใช้หน้าหลัก ตรงหน้าหลักนะครับ จะเห็นคำว่าเริ่ม เริ่มก็คือการสตาร์ท ถัดมาก็คือ ถัดมาก็คือการเลือกอุโมงค์นะครับ มีคำว่า เอส เอส แอล เพื่อนๆแตะ ประเภทอุโมงค์มีอยู่ สี่ แบบ หนึ่ง คือ SSH อันที่สองคือ วี ทู เร อันที่สามคือ Hysteria อันที่สี่คือ Shadowsocks เชื่อมต่อจากนะครับ ด้านบนนี้เป็นการ เข้ารหัสจริงนะครับ เข้ารหัสจริง ส่วนด้านล่างคือวิธีการอำพรางนะครับ อำพรางตัว วันนี้ผมจะแนะนำ SSH นะครับ คือตัวนี้ แล้วก็ Direct นะครับ แตะ Direct แล้วก็แตะด้านล่างบันทึกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านบนขวามือ มีฟันเฟืองเพื่อนๆแตะ พอแตะฟันเฟืองปุ๊บนะครับ ก็มาที่หัวข้อ วี พี เอ็น ดี เอ็น เอส นะครับ วี พี เอ็น ดี เอ็น เอส เราก็แตะเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะมีการตั้งค่า วี พี เอ็น นะครับ ตั้งค่า วี พี เอ็น เบื้องต้นเลยนะครับ เบื้องต้นเลยผมตั้ง ตามค่าเดิมของเขาก็คือ Cloudflare นะครับ Cloudflare เสร็จปุ๊บเราก็กลับมานะครับ กลับมา กลับมา เราแตะ คำว่าเริ่ม เสร็จแล้วก็จะมีการตั้งค่า อยู่สามค่า เราเลือก เลือกเซิร์ฟเวอร์ เสร็จแล้วนะครับ แตะตกลง เสร็จแล้ว มีประเทศต่างๆให้เราเลือกนะครับ ด้านข้างๆเพื่อนๆจะเห็นตัวหนังสือตัวเล็กๆนะครับ อย่างของสิงคโปร์นี่จะมีคำว่า SSH กับ ดี เอ็น เอส แสดงว่าเราใช้ SSH ได้นะครับ เราก็ เลือกสิงคโปร์ พอเข้าไปในสิงคโปร์นะครับ มันก็จะมี เซิร์ฟเวอร์ต่างๆให้เราเลือกนะครับ ก็จะมี ตัวนี้ เอส จี นะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่เร็วที่สุดนะครับ ตัวนี้ไม่ระบุอะไรเลยนะครับ ตัวที่สอง เอส จี สี่ ด้านหลังมีคำว่า ดับเบิลยู เอส ก็คือ WebSocket นะครับ กรณีนี้ผมจะเลือกตัวนี้ก็แล้วกัน ใช้ WebSocket แต่ WebSocket เอส จี สี่ WebSocket แต่เชื่อมต่อ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อย อันดับแรกนะครับ อันดับแรก ผมแตะเริ่มเลยเชื่อมต่อก่อนนะครับ เชื่อมต่อก่อน เรียบร้อยนะครับ ดูบันทึก ด้านล่างจะมีคำว่า วี พี เอ็น เชื่อมต่อแล้วนะครับ มีคำว่า ดี เอ็น เอส Cloudflare อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูนิดหนึ่งว่า ตอนนี้เราเชื่อมด้วย DoH หรือ DoT นะครับ เรามาที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า เอช ที ที พี เอส สองจุด สแลช หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สแลช และมีคำว่า help นะครับ แตะเข้าไป พอแตะเข้าไปปุ๊บ ก็เจอเว็บไซต์ ที่ชื่อว่า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่งจุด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 นะครับ เข้าไปดูข้างใน อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ ตองหนึ่งนะครับ เว็บไซต์ตองหนึ่ง ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ดี เอ็น เอส over เอช ที ที พี นะครับ DoH no DoT yes คือตอนนี้ใช้ DoT นะครับ ตอนนี้ใช้ DoT กลับมานะครับ เราแตะหยุด ด้านบน มีฟันเฟือง เราแตะฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ มาที่ หัวข้อ ดี เอ็น เอส ผ่าน HTTPS DoH นะครับ เปิดใช้งาน สิ่งนี้หากการเข้าถึงจุดสิ้นสุด เอ พี ไอ ถูกบล็อกนะครับ คือเวลาที่ถูกบล็อกเราจะใช้ตัวนี้ เราก็แตะ เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวนี้ Cloudflare นะครับ แตะ Cloudflare ก็จะมีหัวข้อ Cloudflare อยู่ด้านล่าง DoH นะครับ นี่เรียบร้อย เสร็จแล้ว เราก็กลับมานะครับ กลับมา แตะเริ่ม ด้านบนก็มีสัญลักษณ์ลูกกุญแจนะครับ ก็แสดงว่าการเชื่อมต่อเราเรียบร้อย ใช้ตัวนี้อยู่ ที แอล เอส นะครับ เราแตะ refresh ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราใช้ เอ่อ DoH แล้วนะครับ DoH เรียบร้อย ก็เป็นเป็นวิธีการหนึ่งที่เราจะใช้ DoH นะครับกับ DoT นะครับ ในแอป HTTPInjector นะครับ ลองไปเล่นดู โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ